สวัสดีครับ ผมคุณครูสิทธิชัยยังที่สารนะครับ จากโรงเรียนปาปากวิทยาจังหวัดนครพนมนะครับ ผมเป็นครูโครงงานมาตั้งแต่สอบบรรจุจนถึงปัจจุบันนะครับ เราเจอปัญหาในการสอนโครงงานมากมายทำให้ผมได้คิดนวัตกรรมการสอนโครงงานหลายรูปแบบ แล้วก็พัฒนานวัตกรรมนั้นมาตลอดนะครับ ปัจจุบันได้นวัตกรรมที่มีชื่อว่าการสอนโครงงานที่สอดคล้องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและวิสาหกิจชุมชน ทำไมถึงสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะว่านักเรียนของเราคิดหัวข้อโครงงานไม่ได้ แล้วก็ได้โครงงานที่ไม่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน หรือสิ่งที่นักเรียนประสบมา แต่ถ้าใช้นวัตกรรมนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นปัญหาจริง ๆ จากบริบทของตัวเอง ลงไปแก้ปัญหาจริง ๆ ร่วมกับชุมชนทำให้ได้ ผลงานหรือโครงงานที่มันมีประโยชน์กับชุมชนจริง ๆ นะครับ ก็คือมันต้องเริ่มจากปัญหาก่อนนะครับที่ปัญหาเราจะนั่งดูแล้วก็นึกว่าปัญหาฉันมีอะไรยังไง มันนึกไม่ออก อย่างที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ให้เราคิดว่าฉันมีปัญหาอะไรเนี่ย นึกไม่ออกเด็กบางคนบอกว่าหนูไม่เคยมีปัญหานะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูราบรื่นดีในชีวิตประจำวันนะครับฉะนั้นวิธีง่ายสุดเวลาเราหาปัญหานะครับ ก็คือคณะครูจะต้องพาเด็กออกไปหาปัญหา ออกไปหาปัญหาก็คือทำยังไง ไปตรงไหนก็ได้เพราะปัญหามันอยู่รอบตัว แค่เราเดินออกจากห้อง นะครับ
ค่ะปัญหาของเราก็คือปัญหาเรื่องใบไม้ร่วงค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าใบไม้ตามต้นไม้เนี่ยเยอะมาก แล้วก็เวลาลมมาก็ปลิวกระจัดกระจาย
ที่เราเจอก็คือหญ้าในสนามนะคะมันแห้งแล้งนะคะ สาเหตุก็น่าจะเกิดจากไม่รดน้ำแล้วก็สภาพดินที่หญ้าขึ้นมันเป็นดินลูกรังนะคะ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนด้วยนะคะช่วงนี้
จะเป็นตัววัดความชื้นซึ่งมันจะทำงานคู่กับชุดบอร์ดคิดนะคะ เพื่อที่จะ ลดต้นไม้นะคะ ถ้าความชื้นลดลงนะคะ
นะคะ เครื่องปั๊มน้ำตัวนี้นะคะก็จะมีแรงดันเพื่อที่จะดึงน้ำเข้าไปเก็บใน ถังเก็บน้ำแล้วก็จะปล่อยออกตามท่อนะคะ
เราก็เลยดัดแปลงมาเป็นให้มันมี เป็นลักษณะของรูปดอกไม้เพื่อให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็ข้างด้านในจะเป็นรางเพื่อใส่น้ำ เข้าไปในตรงนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าวิทยาศาสตร์นี้เป็นวิชาที่ท้าทายนะคะแล้วก็ เทคโนโลยีสมัยใหม่หรือโรคโควิดที่เราเจออยู่เนี่ยถ้ามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะช่วยได้มากนะคะ
ไปดูเนื้องานชิ้นงานกระบวนการทั้งหลายแล้วนี่ น่าชื่นชม และเป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาต่อชุมชนต่อประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอชื่นชมนะครับ ขอขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเราที่ได้มาเยี่ยมห้องประชุมในวันนี้นะครับ ก็ขอให้การทำงานประสบความสำเร็จครับผมขอบคุณมากครับ
ที่ดีมากนะครับ เพราะ มันเป็นประโยชน์นะครับ สามารถนำไปแก้ปัญหาให้กับชุมชน ได้จริงๆ ซึ่ง เราสามารถ นำปัญหาที่มีอยู่ในชุมชนที่มีในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มาเป็นหลักในการดำเนินการแก้ปัญหาได้เลยนะครับ
การได้มาอบรมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการปฏิบัติจริง ลำดับขั้นตอนตั้งแต่บทที่1บทที่2บทที่3บทที่4และบทที่5การเขียนเข้าโครงงานและได้ปฏิบัติจริงๆนะคะก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ถึงแม้ว่าจะมีเป็นครูนะคะก็ประสบการณ์การทำโครงงานก็น้อยนะคะ
กระบวนการต่างๆนะครับที่เราได้รับจากการอบรมวันนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับตัวผมอย่างมากนะครับเพราะสิ่งสำคัญก็คือ เราไม่ได้ดูว่าโครงงานนั้นที่ทำมาแล้วมันจะมีคุณภาพหรือมีประสิทธิภาพอะไรยังไงได้รางวัลอะไรตัวนั้นไม่ได้สำคัญนะครับแต่สิ่งสำคัญคือกระบวนการนะครับที่เราเอาไปจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนแล้ว นักเรียนเขาได้อะไรจากกระบวนการนั้น
การมาอบรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์ซึ่งจากที่เรียนมาเราก็ ละทิ้งใช้คำว่าละทิ้งการทำโครงงาน ไปนานมากนะคะซึ่งวันนี้วิทยากรครูสิทธิชัยยาธิสารก็ ถือว่าให้แนวคิดและก็แนวทางวิธีการทำโครงงานที่ ง่ายสำหรับเด็กนะคะก็จากนี้ไปก็จะลอง ไปใช้กับ ที่โรงเรียน
นี่ยัง เอาเหรอ ไม่ได้ลืมมา นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ
ขั้นตอนวิธีการล้างคือคว่ำถังขยะลงไปที่แปรงขัดถังขยะครับ จากนั้นเราทำการ ใส่กิ๊บล็อก ถังขยะครับ จากนั้นเราปิดฝาเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นครับ จากนั้นเรากดปุ่ม เครื่องจะทำงานอัตโนมัติ
การก็ถ่าย รอบๆให้มันรอบ รอบเครื่อง
ครูซิดนี่สิมาผ่านมาในบ้านเนี่ยค่ะเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ย ซ้ำๆนะญาติผู้นึงอะค่ะไปมาอยู่ดูแลลลิดามาแล้วก็บ่คิดนะคะว่าน้ำเนี่ย สิคิดได้ขนาดนี้ เพราะว่า ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ <coughs> น้ำเนี่ย ขาดพ่อมาแต่น้อยๆคือ ความอบอุ่นเนี่ย ของพ่อเนี่ย น้ำสิบ่เคยได้เลย แต่ว่า ครูซิดเนี่ยน้ำเคารพ และก็ศรัทธา ส่ำพ่อผู้หนึ่งค่ะ คือให้ทั้งอนาคต ให้ทั้งการอบรม ให้ทุกสิ่งทุกอย่างความอบอุ่น แนะนำเหมือนกับน้ำเนี่ยเป็นลูกสาวของครูซิดผู้หนึ่ง แล้วทางแม่และก็ครอบครัว ไว้ใจครูสิทธิ์ค่ะ ให้ครูสิทธิ์เป็นผู้แนะแนวทางทุกอย่าง จนน้ามีมื้อนี้
ครูสิทธิชัยสอนให้ผมไม่แบบไม่ยอมแพ้แล้วก็สอนให้ผมอะสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายครับ แล้วก็การที่ผมสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่า ไอ้ช่วงท้ายนั่นแหละครับที่มันจะตัดสินเราได้ว่าเราจะอยู่หรือว่าเราจะไป ไม่ใช่แบบการเริ่มเพราะว่าจุดเริ่มใครก็เริ่มได้เหมือนกันแต่ว่าจุดสุดท้ายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ถึงครับ แล้วก็การที่ผมได้อยู่กับครูสิทธิชัยทำให้ผมมันได้อะไรหลายๆอย่างจนวันที่ผมประสบความสำเร็จ ผมก็ได้ที่เรียนที่มหาลัยธรรมศาสตร์เป็น EPM ครับ การบริหารจัดการการก่อสร้างครับผม
ไป เข้าอบรมของโครงการ Move World Together ครั้งนั้นล่ะค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยน คือเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครรู้จักเรา ไม่มีใครบูลลี่เรา ไม่มีใครรู้ว่าเรามาจากไหน เราได้แสดงศักยภาพของตัวเอง มันสร้างความมั่นใจมากขึ้น หรือสร้างนู่นนี่นั่นจนได้กลายเป็นเตาอเนกประสงค์ แล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย หนูไม่เคยคิดว่าเตาจากตลาดนัดของเราเนี่ยมันไปได้ไกลถึงระดับประเทศและในระดับนานา
ผลงานที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ หรือแม้กระทั่งผมเองหรือแม้กระทั่งเด็กโครงงานคนอื่นๆนะฮะรุ่นน้องคนอื่นๆหรือว่ารุ่นพี่ที่จบไปแล้วหลายๆคนเนี่ยเป็นเด็กโครงงานของอาจารย์สิทธิชัยเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตของอาจารย์สิทธิชัยทั้งนั้น นะครับ ผลผลิตเหล่านี้แหละ ก็จะเป็นคนที่ไปต่อยอดและไปส่ง เขาเรียกอะไรไปขยายผลต่อสังคมต่อไปอีกทอดหนึ่ง นะครับ